จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บอุ้ย
เขานั้นชอบฉวยโอกาสตลอดเลย
อะไรนะ ลิปทนดีไม่ติดนี่ของจริง
ติดไม่ติด
ไม่ติดเลย
นั่น
ของจริงของจริงวันนี้
ลิปดี
ลิปดีไม่ติดหน้าแต่ติดแปรง
อ่ะใครพูดดีเดี๋ยววันนี้ครั้งหน้าเขาจะเปิดตัวลิปแล้วจะแจกให้ลิเกใช้ด้วย
อุตา
ใช่ครับคุณเดเด้นี่ผมจองไว้ให้แล้วลิปสีดำ
ใช่ ยังไม่ สุดยอด
เมื่อคืนยังไทย ตาย เพราะสันเขาชอบ
โอ้โห โอ้โห เป็นไง เป็นไง ถูกยอดเยอะ อ่ะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
เรื่องนี้ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ครั้งแรกเลยน้องแป้งเขามาจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
อ่ะฮะ
เขาทนไม่ไหวจริงก็จุก
ถูก
งานหน้าจ่ายหมื่นมาไหม
โอ้โหกูมาตั้งแต่คำหนึ่งแล้ว
โอ้โห